นี่ทุกคนนะคะ ลูกค้าตัวนี้จะมาแนะนำตัวนี้เลย ใครขับ CBR 500R อยู่นะคะ ลูกค้าอยากได้งานชิวหน้าเป็นเคปล่าดำที่ร้านมีนะคะ นี่ตัวนี้จะเป็นงานชิวหน้า CBR 500R เคปล่าดำนะคะ นี่เลยงานสวยมากทุกคน นี่เป็นงานสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้านี่บอกเลยว่าในตะกร้ามีให้กดแล้วนะคะ พี่ๆเผื่อลูกค้าท่านใดที่ยังไม่รู้นะว่าร้านหนูมีชิวหน้าด้วยนะคะ บอกเลยว่ามีชิวหน้าหลากหลายรุ่นมากๆนะคะ แล้วก็ขายดีมากสำหรับงานชิวหน้านะคะ พี่ๆค่ะนี่เลยนะ งานสวยๆแบบนี้ค่ะ พี่ๆค่ะงานโคตรสวยแบบนี้นะ ใครสนใจนะคะ ลูกค้าจิ้มได้ที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลย มีโปรอยู่นะคะ พี่ๆขาราคาปกติไม่ใช่ราคานี้นะ ใครอยากรู้ว่าราคาตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ รีบกดสั่งได้เลยนะคะ ที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือตรงนี้นะ บอกเลยว่างานสวยมากๆนะคะ ลูกค้างานสวยงานเนี้ยแบบนี้นะ ใครสนใจนะคะ รีบกดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆถ้าของหมดนะคะ ลูกค้าต้องรอของอีก1อาทิตย์เลยนะ ตอนนี้ยังมีของพร้อมส่งอยู่นะคะ ใครสนใจนะ รีบจิ้มที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือเข้ามาได้เลยค่ะ